มาเลความคืบหน้ากันบ้างนะครับเมื่อเรแต่ว่านะข้าวันที่เจ็ดเนี่ยแต่ว่าวันที่เจ็ดวันนี้วันที่แปด
วันนี้วันที่แปดค่ะ
ในการค้นหานะครับผู้ประสบภัยจากเรือหลวงสุโขทัยโดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าตลอดจนแนวทางในการปฏิบัติครับ โดยเมื่อเรแต่ว่านะครับที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรนาวาเอกจำนานร่อนแพงรองผู้อำนวยการซ่อนชนจังหวัดชุมพรแถลงความคืบหน้าแนวทางการปฏิบัติการการค้นหาผู้ประสบภัยนะครับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางเรือสละเรือใหญ่นะครับว่าในขณะนี้ทุกหน่วยงานในพื้นที่ได้เตรียมความพร้อมหากพบร่างผู้ประสบเหตุในพื้นที่จังหวัดชุมพรโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอปะทิวและบริเวณ เกาะรานเป็ดนะครับหน้าเกาะรานไก่ซึ่งเป็นจุดแรกที่มีการคาดการณ์ว่ากระแสน้ำจะพัดนำร่างผู้สูญหายเข้าสู่ชายฝั่งเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีลักษณะเป็นร่องน้ำลึกและก็มีซอกอินครับที่ยากต่อการเข้าค้นหาโดยเรือจึงได้เปลี่ยนแนวการปฏิบัติโดยการใช้อากาศยานบินเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่อย่างเข้มข้นโดยได้เพิ่มการค้นหาในทะเลนะครับและก็มีหน่วยบินปฏิบัติการค้นหาทางอากาศกองทัพเรือและก็สมาคมตำรวจแห่งชาติรวมปฏิบัติการในการค้นหาตามพื้นที่นั้นน้ำตลอดห้าไมล์ทะเลตามห่วงเวลาและก็พื้นที่รับผิดชอบที่กำหนดไว้ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นค่ะก็ยังส่งหน่วยเท้าเดินเดินเท้าปลูพรมนะข่าวขอนห้าตลอดแนวชายฝั่งค่ะโดยให้ยึดถือแนวปฏิบัติพันนีค่ะว่าถ้าพบร่างผู้สูญหายเนี่ยให้แจ้งหน่วยรับผิดชอบในการเก็บกู้ข่าวฟังทันทีซึ่งในขณะนี้ก็ได้มีการเตรียมพร้อมบนฝั่งนะคะได้ประสานมทบที่สี่สิบสี่ค่ะในการเตรียมยานพาหนะให้พร้อมในภารกิจครั้งนี้แล้วเช่นกันโดยจากการติดตามสถานการณ์ในช่วงตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะทางซ่อนชนแล้วก็หน่วยงานที่รวมปฏิบัติการขอนห้าในครั้งนี้ก็มีการพบวัตถุที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยสละเรือใหญ่เป็นจำนวนมากแล้วก็ได้นำเอาวัตถุเหล่านั้นแหละค่ะส่งมอบเพื่อที่จะพิสูจน์ทราบลักษณะตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผอ.ซ่อนชนจังหวัดชุมพรค่ะ
อืม
ในส่วนของที่ศูนย์บัญชาการจังหวัดชุมพรได้ดำเนินการ ก็ได้มีการเดินเท้าตามแนวชายฝั่ง มีการตรวจ ในทะเลโดยใช้เจ็ตสกี แล้วก็ เรือยางหรือว่าเรือตรวจการความเร็วสูงนะครับรวมทั้งเรือที่มีขนาดใหญ่ก็ออกแบ่งพื้นที่กันตามเขตความรับผิดชอบ เราจะเน้นตามที่ทางทรมอบให้ก็คือ สามถึงห้า ไมล์ออกจากฝั่ง จากการดำเนินการเมื่อวานนี้นะครับยังไม่มีการตรวจพบในเรื่องของ ผู้ประสบภัยแต่ได้มีการตรวจพบวัตถุพยานต่างๆ ซึ่งวัตถุพยานก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ก็คืออยู่บริเวณแถวละแมกับหลังสวนนะครับ ในส่วนของแผนการปฏิบัติในวันนี้นะครับ เเราก็จะมีการกำหนดเน้นพื้นที่เป็นหลัก โดยเฉพาะพื้นที่ของทางปะทิว และก็อำเภอเมืองปากน้ำปากน้ำชุมพร ผมจะขอแยกให้ท่านดูที่แผนที่นะครับ ในการพบ ผู้ประสบภัยนะครับ ก็คือพบอยู่ที่บริเวณเกาะลานเป็ดลานไก่ เริ่มเข้ามาในทิศทางของ North East หรือทิศทางตามทิศทางลมนะครับ ถ้าหากว่า ร่างหรือว่าผู้ประสบภัยนะครับ มีการเคลื่อนเข้ามาก็คือจะเคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณอำเภอปะทิว นะครับ
อืม
ก็เรียกว่ามีการปูพรมค้นหาค่ะทางทางบล็อกทางอากาศทางเรือกันเลยทีเดียวนะคะโดย
ครับ อืมนะครับเดี๋ยวเราเราก็มาสภาเกตโตอีกทีนึงนะ
นั่นแหละค่ะ
ครับ